เขาบอกว่าอายุการใช้งานพัดลมชนิดหนึ่งเนี่ย มีการแจกแจงแบบปกติ อ่านประโยคแรกปุ๊บรู้เลยสถิติแน่ๆนะครับ เส้นโค้งปกตินะเส้นโค้งปกติ ก็คือเป็นสถิติที่เราเรียนในช่วงครึ่งหลังใช่ป่ะที่พูดถึงเรื่องของการแจกแจง คือครึ่งแรกมันจะเรียนเรื่องพวกค่ากลางนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วครึ่งหลังมันจะเรียนเรื่องไอ้ที่เป็นเส้นกราฟเส้นโค้งปกติและทางกว้างใช่ไหม เป็นเรื่องครึ่งหลังเปอร์เซนต์ไทล์ควอไทล์อะไรเงี้ยแล้วก็ค่า z อะไรเงี้ย มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ตัวนี้อ่านว่ามิว นะเคยเจอสัญลักษณ์นี้ไหม คล้ายๆตัว M นี้ครับ มิวชั่วโมง และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเท่ากับอัลฟา ตัวนี้อ่านว่าอัลฟาชั่วโมงนะครับ และ k เนี่ย จำนวนจริง k เป็นนะ k เป็นจำนวนจริงที่ทำให้พัดลม ที่ใช้งานได้นาน ระหว่าง มิวลบ k อัลฟา และมิวบวก k อัลฟาชั่วโมง มีจำนวน 34% ต้องตีความอันนี้ก่อนตีความอันนี้ก่อน คือต้องบอกอย่างนี้ฮะ ในการผลิตของอะไรบางอย่างในจำนวนมากๆเนี่ยในจำนวนมากๆเราไม่สามารถการันตีได้ว่าของทุกชิ้นจะได้คุณภาพเท่ากันเป๊ะๆหรือเปล่านะ เราการันตีไม่ได้ นะฮะแต่ว่าเราสามารถ จะใช้วิชาสถิติเนี่ยคำนวณออกมาได้ ว่าถ้าเกิดเครื่องจักรเราเที่ยงตรงใช่ไหมเครื่องจักรเราดี การประกอบเราดีพนักงานเราดีสภาพแวดล้อมเราทำในห้องแอร์เราใส่ถุงมือเคยเห็นไหมที่เขาประดิษฐ์ของนะประกอบของแล้วต้องใส่หน้ากากใส่ถุงมือใส่ผ้าปิดจมูกอยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ยแนวนั้นนะถ้าเกิดควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย มันน่าจะนี่คือทฤษฎีนะมันน่าจะได้ อายุการใช้งานของเครื่องจักรเนี่ย ของสิ่งเหล่านั้นนะ iPad หรือว่า iPhone อย่างเงี้ยนะครับ ใกล้เคียงกัน มันไม่น่าจะ defect เยอะนะครับ แล้วเขาใช้วิชาสถิตินะเอามาพอดกราฟระบบ โดยเฉพาะ iPhone เนี่ยผลิตทีเป็นล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเครื่องถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะวิชาสถิติจะช่วยได้มากเลยช่วยตอนไหนรู้ไหม ตอนที่เขาเอามาคำนวณเรื่องประกัน Apple Care <laughs> คือพอเขารู้ว่ากราฟมันเป็นอย่างนี้เขารู้ว่ามันมีช่วง ที่มันจะเสียระยะเวลาที่มันจะเสียกี่ปีกี่ปี นะเขาเก็บสถิติไว้อะแล้วเขาควบคุมสภาพแวดล้อมในการผลิตให้เป็นอย่างนี้ควบคุมคุณภาพให้ได้ดีประมาณที่เขาควบคุมได้เนี่ย เขาสามารถเอาตัวนี้ถอดมาเป็นตัวเลขได้ ว่าเท่านี้นะเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะมันจะเสีย เท่านี้เดือนเท่านี้ปีนะมันจะเสีย ถ้าเกิดว่าเกินจากนี้ไปแล้วมันจะไม่เสียหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาพวกนั้นนะคิดย้อนกลับมาเป็นมูลค่ามาคิดเป็น ค่าประกันที่เราซื้อเพิ่มอ่ะ2 ปี 5,000 อย่างเงี้ยก็คือมันอยู่ภายใต้ที่เขาคิดมาแล้วอยู่บนเส้นกราฟ มาตรฐาน แจกแจงปกตินะครับนี่คือประโยชน์ของวิชาสถิติ ที่ใช้จริง มันใช้จริงนะไอ้เรื่องนี้เป็นคณิตศาสตร์ที่ดูเหมือนว่าแบบ ไม่น่าได้ใช้แต่จริงๆแล้วมันใช้จริงนะมันใช้ได้จริงโดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่ต้องทำอะไรที่มันเยอะๆนะครับ เนี่ยคล้ายกันเลยคล้ายกับสิ่งที่เราให้ฟัง พัดลมก็ผลิตภายใต้กระบวนการนู่นนี่นั่นเราก็จะได้ค่ากลางค่าหนึ่งในที่นี้คือค่ามิวค่าเฉลี่ยในคณิตนะครับ แล้วได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือค่าอัลฟานะฮะ ทีนี้มันก็คำนวณมาเป็นมิวลบ k อัลฟากับมิวบวก k อัลฟาในช่วง range เนี้ยอยู่ที่ 34% ถ้าเกิดพี่จะวาดกราฟ ค่ากลางมันก็คือมิว นะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ย มันก็คือ มิวบวก k อัลฟาตรงนี้ก็คือมิวลบ k อัลฟาถูกไหม ช่วงที่แรงเงานะฮะคือ 34% อันนี้คือตีความจากโจทย์นะพออ่านโจทย์มาปุ๊บเนี่ยเราต้องนึกภาพละอ๋อมันคงเป็นกราฟอย่างนี้แหละ นะระฆังคว่ำ นะฮะแล้วมีค่าตรงกลางคือมิวแล้วก็ ฝั่งหนึ่งลบฝั่งหนึ่งบวกนะครับ แล้วก็เป็น 34% แล้วพัดลมที่มีอายุการใช้งานได้นานระหว่าง มิวลบ 2K กับมิวบวก 2K เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ <laughs> เขาถาม ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงสีน้ำเงินเนี้ย ช่วงสีน้ำเงินเนี้ย คิดเป็น x เปอร์เซ็นต์ โอเคไหม เพราะนั้นข้อนี้มันเหมือนเป๊ะเลยกับที่พี่กำลังเล่าให้ฟังเรื่อง Apple Care ของ Apple ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย1ปีอ่ะไม่พังแน่ๆ 80% สมมุตินะ 80% ไม่พังแน่ๆแต่ถ้าเกิด3ปีเนี่ยคือเพิ่มประกันที่อีก2ปีรวมเป็น3ปีใช่ป่ะโอกาสที่จะไม่พังแน่ๆเนี่ยจาก80มันเหลือสมมุติว่า 60% เพราะนั้นมันมีส่วนต่างกันอยู่ 20% ใช่ป่ะ ต้องคิดออกมาให้ได้ว่า 20% เนี่ยคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่แล้วเอามูลค่านั้นน่ะมาเก็บเงินเราไงนึกออกไหม ทันไหม อุ้ยถ้าเกิดคิดเลขเป็นน่ะ ยังไงมันก็กำไรในกำไรนึกออกไหม <laughs> ขายประกันยังได้กำไรอ่ะ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมบริษัทประกันน่ะเขาถึงขายแล้วก็รวย รู้เปล่าว่าหนึ่งในธุรกิจที่รวยมากๆเลยคือบริษัทประกันภัยนะ พอเบื้องหลังของบริษัทพวกนี้อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์ครับ ถ้าเกิดเธอเป็นเจ้าเล็กๆเธออาจจะไม่รวยเพราะว่าแจ็คพอตใช่ป่ะ มีโควิดมาเงี้ยแล้วคนติดกันทั้งประเทศสมมุตินะเจ๊งเลยนะ <laughs> บริษัทประกันเจ๊งเลยถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันติดในเรทที่อยู่ภายใต้การคำนวณใช่ไหมฮะเหมือนกันถ้าเกิด iPhone iPad มันเสียอยู่ภายใต้การคำนวณอย่างเงี้ย เธอก็กำไรในกำไร นะครับ ของพวกนี้ก็คำนวณได้หมดเลย ทำธุรกิจมีความเสี่ยงแต่ถ้ามีความรู้ทางคณิตศาสตร์ก็จะควบคุมความเสี่ยงได้ โอเค เอาล่ะเนี่ยประเด็นข้อนี้ถามแค่นี้เองโดยที่เขาให้สมการค่า z มานะครับ ค่า z ก็คือ2.15 0.34 0.44 อะไรเงี้ยกับพื้นที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคือพื้นที่ทั้งหมดคือ1ใช่ไหมล่ะพื้นที่ทั้งหมดคือ1นะครับ แล้วก็ 0.34 ตรงนี้เห็นตัวสุดท้ายไหมมันคือ 34% ทันไหม มันคือ 34% เพราะนั้นบอกแล้วนะว่าค่า z ของ 34 คือ 0.99 เพราะนั้นพี่เดาว่าถ้าเกิดว่าบวกอีก2เนี้ยก็คือต้องคำนวณออกมาว่ามันเป็นค่า z เท่าไหร่อ่ะพอเป็นค่า z เท่าไหร่เธอก็คำนวณตีกลับมาว่าเป็นพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะพอเป็นพื้นที่เท่าไหร่เธอก็คิดมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ทันไหม จบ เท่านั้นแหละ สรุปถามว่าได้เรียนเรื่องค่า z ยัง <laughs> เขาสอนไหม เรียนนิดเดียวใช่ไหม หรือไง แต่เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะตรงไปตรงมาเลยคืออ่านโจทย์ให้ออกว่ามันถามเรื่องนี้แล้วก็เอาสูตรมันมาแล้วก็แทนแทนแทนแล้วก็ตอบ มีประเด็นเดียวคือมันอาจจะมีเรื่องที่แบบเกินครึ่งกับต่ำกว่าครึ่งอะไรเงี้ย เพราะนั้นไปดูเฉลยเลยนะครับ นี่ฮะเฉลยเขาว่าอย่างนี้ฮะ ให้หาค่า k ก่อนทีแรก ก็พยายามคำนวณค่า k มาก่อนตึ๊ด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 เนี่ย 34% ใช่ป่ะ เมื่อมีอายุการใช้งานเนี้ย มันก็จะได้ค่า z นะพยายามจะคำนวณค่า k ค่า z ออกมา แล้วก็อะไรเนี่ย เอาค่ากลางไปลบใช่ไหม ส่วนด้วยอัลฟานะฮะอันนี้เป็นวิธีการคำนวณค่า z นะ เธอก็จะได้นี้แล้วเธอจะได้ค่า k ออกมานะครับ ทำนองเดียวกันเนี่ยเธอก็หาค่า z ลบ k นะแล้วก็เป็นอันนี้ ได้ตัวหนึ่งเป็นบวก k ตัวหนึ่งเป็นลบ k แหละหรือพูดง่ายๆก็คือแบ่งกันคนละครึ่งไง34ก็เป็น17กับ17แหละ นะฮะแล้วค่า z ตรงนี้คือ 0.44 เพราะอะไรเพราะ17เธอย้อนกลับไปดูตารางทันไหม ตารางอยู่ไหนวะ นี่ เห็นเลขนี้ไหมเห็นเลขนี้ไหม เห็นไหม17ก็คือ 0.44 อ่ะโอเค นะครับ เอาล่ะได้ 0.44 แล้วนะต่อไปคำนวณหาพื้นที่ของ 2K ไง 2K เมื่อกี้เราได้ k เท่ากับ 0.44 แล้วใช่ปะ เราก็แทนค่าเข้าไปครับพัวพัวพัวแทนค่าเข้าไปเพราะนั้น 2K เท่ากับ 0.88 ครับ 0.88 ทำนองเดียวกันฮะเธอก็ต้องคำนวณฝั่งลบด้วยถูกปะก็เป็นลบ 0.88 ครับผม ความหมายก็คือ 0.88 คืออยู่ตรงนี้ใช่ปะ 0.88 เธอก็ย้อนกลับไปเปิดตารางค่า z อีกอ๋อแต่ตรงนี้เขาก๊อปมาให้ละ <laughs> ใจดี นะ 0.88 คือกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ 31% เห็นไหมครับ 0.88 คือ 31% แต่ว่ามันมี2ฝั่งเห็นปะมี2ฝั่ง คือโจทย์มันถามฝั่งบวกและฝั่งลบเห็นไหมฮะ เพราะนั้น 31% 2 อันก็คือ 62% ครับผม จบ ดังนั้นสรุปได้ว่า พัดลมที่จะทำงานอยู่ในช่วงเล้งตรงกลางเนี่ยหรือว่ารับประกัน1ปีแล้วไม่เจ๊งอ่ะ ไม่ใช่พูดผิดพี่ต้องพูดว่าพัดลมที่ใช้งานได้รับประกัน1ปีไม่เจ๊งอาจจะอยู่ที่ 62% สำหรับโจทย์ข้อนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรับประกันเพิ่มใช่ป่ะ มันจะเหลืออยู่แค่ 32% เท่านั้นเอง 32% เท่านั้นเอง ดังนั้นต้องคำนวณหาความเสี่ยงแล้วว่า62กับ32อ่ะมันคือ 30% 30% คิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ที่จะเก็บเงินลูกค้า แบบนี้ครับ นี่คือการหาค่า Z จะเห็นว่าข้อนี้ไม่ได้หลอกอะไรเลยนะไม่ได้หลอกเลย เพราะว่าค่า Z เป็นเรื่องที่ไม่ยากคือคำนวณตามสูตรเลยเป๊ะๆแทนค่าเข้าไปแล้วเปิดตาราง นะ ด้วยประเด็นที่มันไม่ยากอย่างเงี้ยพี่ก็เลย คิดว่าโรงเรียนเขาก็ไม่ได้เน้นเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ยากเขาอาจจะบอกนักเรียนแทนค่านะนักเรียนดูนะครึ่งนึงแล้วก็จับบวกจับลบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม <laughs> แต่พอไม่ได้เน้นก็คือไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำเจอโจทย์จริงก็แบบฮะคิดไงวะ <laughs> นั่นแหละตามนั้นนะครับโอเคก็ยังไงฝาก เดี๋ยวเอาลิงก์นี้ให้อีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะไปดูวิดีโอย้อนว่ามันคืออะไรนะครับ